โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัทมัสยิดนะครับผมวันนี้แล้วก็กลับมาอยู่ในมือถือกันนะครับ ไม่ได้มาอยู่ในมือถือนี่นานแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้ขออนุญาตมากลับมาแบบบรรยากาศเดิมๆกันหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมนะโอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มตู้นี้นะครับผมเนาะสัก30เพชรแล้วกันนะครับผมว่าโลต่อไปเนี่ยอุ้ยกัดปากเองโอ้ <laughs> รีบพูดจัด คือการ เดี๋ยวลิ้นพัน คือต่อรอบต่อไปเนี่ยมันจะการันตีสีดาวหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสได้พวกแบบว่าโคบี้นะครับ สีดำนะ ผมก็อยากได้ไปเล่นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าโคบี้นะ เอามันหมุนนานแท้แป๊บนึง นี่นะครับผมเจ้าโคบี้นะคุณผู้ชม เอา นี่นะครับคุณผู้ชมนี่โคบี้1%นะครับผม แล้วก็ตัวอะไร แปซิฟิสต้าอะไรพวกนี้นะ แล้วมีเผ่าคนยักษ์ปะ เผ่าคนยักษ์ยักษ์เขียวดอลลี่มีนะครับผมนะ ก็คือเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะครับผมเนาะ ว่าผมมีเศษเจ้าพวก โคบี้ดอลลี่นะครับผม คือแบบว่าใกล้จะได้แล้วนะเดี๋ยวให้ดู นะครับนี่โคบี้ขาดอีกแค่50เศษเท่านั้นนะครับ เห็นปะ ตรงนี้นะฮะ โคบี้ขาดแค่50เศษ ส่วนคนยักษ์นะครับขาดอีกแค่20เศษเท่านั้นนะถ้าผมสุ่มได้พวกมันมาเนี่ย ก็จะคุ้มนะครับ มันก็จะกลายเป็นเวลแบบเวล80เลยแหละนะครับผมโอเค ฉะนั้นแล้วก็จะลองสุ่มดูนะครับ30เพชรนะก็จริงๆก็ทุกคนก็ดองไปนะครับผมแต่ว่าผมอะอยากได้นะครับอยากได้จริงๆก็เลยขออนุญาตเปิดสัก30เพชรละกันนะครับเพราะว่ายังไงผมก็คิดว่าผมคำนวณมาแล้วยังไงผมก็พอนะครับผมคุณผู้ชมแต่ว่าสำหรับใครที่ เอาชัวร์หรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับผมมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะแต่สำหรับผมก็ใช้ได้อยู่ก็ลุยเลยนะครับผม30เพชรนะครับผมลุยกันเลย นะขอโคบี้หน่อยละกันนะ โคบี้ไป เปิดสวยอยู่โคบี้ไปโคบี้ได้ปะอุ้ยทองทอง หวานเจี๊ยบ ต่อไปครับธงแดงสายหมัดโคบี้ไปโคบี้ไป ตัวอะไรอ่ะโอ้โหเปรูนะครับ ใช่ป่ะเปรูหรือเปโรอ่ะ เปรูแหละ โคบี้ไหมสายโอ้โหเยี่ย โอ้ คุณผู้ชมครับอย่าไปหาเปิดครับ <laughs> ผมนึกว่าผมจะได้โคบี้นะครับผมได้เป็น เจ้าเซนโตมารุนะครับผมโอ้ยไม่ได้เล่นไม่ได้ ไม่อยากได้อะ ผมไม่อยากได้เลยเจ้าเซนโตมารุเนี่ยโอ้โห เซ็งว่ะ เซ็งว่ะ ว้า เปิดต่ออีกต้องอีก150อะครับซึ่งผมไม่เปิดแน่ๆแหละโอ้โหเสียใจว่ะแม่ง โคบี้แปซิฟิต้าก็ได้อ่ะโอ้โหไอชีตเค โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็เกลือครับผมคุณผู้ชมไม่ได้โคบี้นะครับผมเราเปิดแค่นี้พอนะครับเพราะว่าเย็กใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับเราไม่ควรที่จะเอาเพชรของเราเนี่ยไปสุ่มอะไรมั่วซั่วตัวเหลงนะครับผมเราต้อง สำคัญจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมดองเพชรกันนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ได้เหมือนแบบมาเฉลยให้คุณผู้ชมได้ไปดูนะว่าตอนนี้ผมดองเพชรได้เท่าไหร่แล้วผมดองเพชรได้ 3,000 แล้วนะครับผมโอเค แล้วเจอกันนะครับคนดูบ๊ายบาย ผมไม่ได้ทำคลิปในโทรศัพท์นานมากแล้วเนี่ย